ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ ในวันนี้ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมความคืบหน้าสวนของผมนะครับ ว่าผมได้ทำไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่นะครับความคืบหน้าของสวนผมตอนนี้ ด้านนี้ผมก็ขุดแปลงขึ้นแปลงแล้วก็ ปลูกผักไปหลายอย่างหลายชนิดแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังถางหญ้าไดหญ้ายังไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยไดหญ้าแล้วก็ถางหญ้าออกให้หมด ฝั่งนี้ผมคิดว่าผมจะ ขุดเป็นบ่อเลี้ยงกบแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปูนาประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านโน้นด้านริมน้ำก็ยังไม่ได้ เอาหญ้าออกเหมือนกันนะครับ ก็จะทยอยเอาออกเหมือนกันแล้วก็ เอาไว้ปลูกพืชปลูกผักนี่แหละครับ ด้านโน้นนะครับ นี่แหละครับแปลงที่ขึ้นไว้ทั้งหมดก็มีประมาณ18แปลงนะครับ ผักที่ปลูกที่หว่านตอนนี้มี หลายชนิดเลยนะครับตอนนี้ก็หว่านลงไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่มารดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ยก็รอ ผักเติบโตต่อไปนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นบ่อพักน้ำที่ผมจะเอาน้ำขึ้นมาพักไว้ตรงนี้แล้วก็เอาน้ำจากตรงนี้ไปรดน้ำผัก ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังใช้น้ำจากแม่น้ำมารดน้ำผักไปก่อนนะครับ ส่วนเจ้ากังหันน้ำก้นหอยที่ผมทำคราวที่แล้ว ตอนนี้ผมรื้อลงมาแล้วแต่ดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าจะใช้การได้แล้วนะครับ ก็คงต้องได้ปลดระวางทิ้งมันไปแล้วครับ ก็ต้องหาวิธีอื่นที่จะ นำน้ำจากแม่น้ำหาดนู้นขึ้นมานะครับ สำหรับสวนแห่งนี้ผมก็มีความตั้งใจว่าจะทำแบบผสมผสานกันไปนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆละครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบทำสวนอยากทำสวนแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงก็ลองติดตามช่องผมไปก่อนได้นะครับ ผมก็เริ่มจากศูนย์แล้วก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็มาเรียนรู้ด้วยกันได้นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็คงต้องขอฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนละครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ